สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเพื่อนเกษตรอีสานนะครับ วันนี้จะรีวิวรถไมตี้ปี 36 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ สภาพค่อนข้างบางเดิมนะครับ สวยครับคันนี้ พวงมาลัยธรรมดา แอร์เย็นนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 เส้นตั้งศูนย์เรียบร้อย ขับสบายครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ว่าเบา ก็เดี๋ยวพาชมรอบๆภายนอกก่อนนะครับ ก็มีบุบด้านหน้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างบางนะ พูดถึงคันนี้นะครับ ริ้วรอยก็ตามสภาพการใช้งานนะครับ คัสซีก็สวยครับ ตลอดเส้นเลย ฝาท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ฝาท้ายพอดีมันไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับไมตี้ตัวเนี้ยครับ แข็งแกร่งประหยัดนะครับ อ่ะ มาดูกระบะนะครับ ก็จะมีผุบ้างครับ ตรงจุดนี้แต่ไม่น่าเกลียดนะครับ ร่องยังสวยนะครับ อ่ะ มาดูภายในก่อนนะอ๋อล็อก มีผุตรงนี้นิดนึง ขาตรงนี้ไม่มีผุ วิทยุไม่มีนะครับผม ลำโพงซ้ายขวามีนะครับไป ไล่ ต่อสายเอาเองนะครับผม ดูห้องเครื่องกัน คานนี่คานเดิมนะครับ หม้อน้ำน่าจะมีการ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ อาจจะ ระบายความร้อนไม่ดีหรืออะไรสักอย่างเจ้าของเปลี่ยนให้ใหม่ ระบบแอร์ก็ทำใหม่ครับเรียบร้อย แอร์เย็น หมายเลขคัสซี ครับเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องนะครับฟังเสียง เดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับผม ขายได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับผม ใช้ได้อีกนานครับผม เครื่องยังดีอยู่ครับผม
ว้าตกใจหมดเลย
ภาษี 26 มกรา 65 มันผุตรงนี้นิดนึง
เห็นว่า เธอเดี๋ยวก็
สีสันตามนี้เลยครับผม
เยี่ยมทำอะไร
ก็ ขอบคุณนะครับผม
เลยฉันก็จะ
สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็สาวกไมตี้ทุกท่านนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับผม ตามเบอร์โทร 0973410592 ครับแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ